สวัสดีครับทุกท่านชาว eFootball ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอมกัน แอมกันมาเปิดแพ็ค Epic English League Guardian เพื่อมาล่าหาตำนานนายทวารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด Peter Schmeishel ยักษ์เด่นแห่งเดนมาร์ก ในแพ็คก็จะมี Epic Peter Schmeishel ลีดิกสัน เปอร์ตีนะครับ ดิกสันนี่ก็เป็น Epic ตัวใหม่ของแพ็คนี้จากอาร์เซนอล ไม่ช้าเราไปเปิด 900 แรกกันเลยดีกว่าครับ ยกเลิกไปหนึ่ง ยกเลิกไปสอง ไปครับ โอ้900 แรกขาวมาเลย ไม่มีมาแน่ ๆ เลย แต่เป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์มาครับ ตัวทีเด็ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 900 แรกยังไม่มีมานะครับ 10 ตัว เราจะไม่พูดเยอะกันนะครับ เราไปต่อ 900 ครั้งที่ 2 กันครับ ว่าจะมาไหม cancel ครั้งที่ 2 cancel ครั้งที่ 3 cancel ครั้งที่ 4 ค้างไว้ 4 วิ ไปครับผม มาครับดำๆแบบนี้ 2 ตัวครับ 2 ตัวแน่นอนมาแบบนี้ 2 ตัว โอ้โห รอบนี้คุ้มจัดเลย ขอ Peter Schmeishel นะครับ Peter Schmeishel Epic ตัวแรกที่มาครับผม ตัวที่ 2 จะเป็นใครมาลุ้นกันดีกว่า ตัวที่2ครับลีดิกสันครับ ลีดิกสันมาแบ็คขวาจากอาร์เซนอล ขอบคุณทุกท่านชาว eFootball ที่รับชมนะครับ รอบนี้ตามล่า Epic ถือว่าได้เร็วและได้ 2 ตัว เป็นครั้งแรกที่ผมได้ 2 ตัว และคุ้มกับการเปิด แอมกันฝากกดไลค์กดแชร์ และฝากกดติดตามช่องแอมกัน แอมกันขอลาไว้เพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ สวัสดีครับ